ดวงความรักชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรปักแรกวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะ ไพ่ใบแรกหนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่ใบแรก เป็นการบ่งบอก energy พลังงานความเป็นตัวตนนะคะ ของชาวธาตุ ดิน เนาะ อ่ะ แค่สามใบพอ ชาวธาตุดินเป็นอย่างไรเจอกับอะไรในตอนนี้นะคะ หนึ่งไม้คือการเริ่มต้นใหม่การติดต่อสื่อสารการได้รับโอกาสนะคะ บางคนบางท่านเพิ่ง เอ่อ มีคนคุยนะ ในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด วัน นี้นะคะ มีคนคุยมีคนแบบออนไลน์มานะคะ เป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะเอ่อหรือเขาคนนั้นเข้ามาพร้อมกับพร้อมกับปัญหา บางคนเข้ามาเหมือนเหมือนจะมาขอคำปรึกษากับเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นคนแปลกหน้าเลยก็ได้นะ ไม่รู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะ เป็นไพ่ Strength ขึ้นมาเนาะ เออ ดูแบบว่า เอ่อ พูดไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาเรียกอะไรนะ คือพอมันเป็นคนแปลกเนี่ย มันอาจจะเข้าเกณฑ์ว่าเขาเป็นคนต่างประเทศก็ได้นะ ชาวธาตุดินนะคะ อืม รักออนไลน์ เด็กกว่า มาพร้อมกับปัญหา เออ เขาอาจจะไม่ใช่ตัวปัญหา แต่เขามาขอคำปรึกษาเนี่ย มาแบบเนียนๆอะไรอย่างงี้เนาะ อ่า แบบนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย เจอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ ที่แบบว่า เออ แฟนดื้อนะคะ คุยไม่รู้เรื่อง เออ ก็ได้นะ จะต้องแบบควบคุมให้อยู่อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ถัดมานะคะ เป็น energy ของ คู่นะคะ คู่รักหรือคนที่เข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะ เขาเป็นยังไง เอ่อ สำหรับเขาเนี่ยเป็น King of Wands นะ เขาเป็นคนคุยเก่ง ทำงานเก่งนะคะ เข้าสังคมเก่งด้วย เพราะเป็นสามถ้วยนะคะ เอ่อ รวมไปถึงการพูดคุย ของเขาในช่วงนี้เนี่ย เขาจะรุกหนักมากๆนะ บางคนเนี่ย เอ่อ คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ หน้าที่การงานดีมาก ระดับบอส ระดับหัวหน้านะคะ เอ่อ ก็คือไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คนที่เพิ่งเริ่มทำงานอะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความแบบเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง มีเสน่ห์นะคะ อ่ะ ทีนี้ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินนะ ในช่วงปักแรกเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงนะ อ่า High Priestess นะคะ King เหรียญ เฮ้ย The Moon เออ นะ ถ้า The Moon กับ The High Priestess มานี่ก็บอกเลยว่า มันยัง เอ่อ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ รักก็ปิดรักก็เปิดนะคะ คือทีเล่นทีจริงก็ว่าได้นะ เหมือน เหมือนจะชอบ แต่ก็แบบ ไม่ชัดเจนซะทีเดียวนะ The World อืม คือ ถามว่าในช่วงนี้เนี่ยเขาจะหายไปไหนไหม ไม่หายหรอก แต่คุณเอาแน่เอานอนกับอะไรไม่ได้เลยในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คือเขาอาจจะเป็นช่วงที่เขาอยาก อยากเก็บตัว คุณก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เอ่อ ธาตุดินทั้งหลาย คือจะบอกงี้ ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ก็ตาม แฟนของคุณเขาจะ เหมือนมีจุดโฟกัสอย่างอื่น เขาจะนิ่ง เขาจะมีสิ่งที่เขาสนใจ เออ เขาจะใจเย็น บางคนนะ เย็นชา อือฮึ จนกลายเป็นว่าเราเนี่ย คิดไปว่า เอ้ย เขา มีความลับอะไรหรือเปล่า ซึ่งจริงๆมันไม่ได้มี มันไม่ได้มีหรอก แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะคุยเรื่องนี้กับเราในตอน ในตอนนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาแบบครบถ้วนกระบวนความแล้ว เขา เขาโอเค เขา success ใน ในสิ่งที่เขาสงสัยหรือสิ่งที่เขาหา เขาจะมาบอกคุณเอง เขาจะกลับมาหาคุณเอง มาเล่าให้ฟัง มานู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาฟังในวันนี้ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่า อ๋อ ถ้าเขาเป็นแบบนี้นะ จำไว้ว่าแม่หมอบอกว่า อืม ปล่อยเขาไปนะคะ ก็อยู่เคียงข้าง บางทีเราไม่ต้องไปรบเร้า ไม่ต้องไปถามเขาหรอกว่า ทำไมอ่ะ ถามแล้วก็ไม่ตอบ บางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะพูด บางเรื่องที่เขาอาจจะไม่มั่นใจนะคะ แค่นั้นเองนะ อ่ะ ขอคำแนะนำหน่อย มาแบบสั้นๆง่ายๆ นะ ขอคำแนะนำหน่อย Nine of Wands อืม Queen Pentacle นะคะ อ่ะ นี่ เห็นราชินีถือเหรียญไหมเอ่ย นะคะ ให้เวลาเชื่อใจนะ อันนี้ในฝั่งของเขานะคะ เป็น King เหรียญ นี่คือไพ่แนะนำเป็นราชินีเหรียญ เพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยนะ คนรักกันนะ มันไม่จำเป็นที่จะตัวติดกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เชื่อใจเขานะ เก้าไม้เท้านะคะ เชื่อใจเขามั่นใจในตัวเอง แล้วก็ให้เวลาให้โอกาสมองไปที่อนาคตว่า เรายังมีอะไรหลายๆ หลายๆอย่างที่จะต้องทำร่วมกัน ถ้าวันนี้เขายังไม่พร้อมที่จะมาสุงสิงกับเราก็ ก็ปล่อยเขาไปก่อน แล้วก็ไปเรียนรู้ที่จะทำอะไรคนเดียวบ้างนะ มันอาจจะไม่ได้ถูกปล่อยวางให้แบบอยู่คนเดียวถึงขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่าเขาอาจจะดู นิ่งๆ ดูเฉย ดูไม่ค่อยกระตือรือร้นในการที่จะแอคชั่นอะไรกับเราในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะคะ ส่วนแล้วคนโสดล่ะ คนโสดที่อาจจะเพิ่งมีคนเข้ามาเนาะ ก็นั่นแหละ เขาอาจจะดูแบบ เหมือนชอบ แต่ก็เหมือน ไม่ชอบอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องไปรบเร้านะคะ ปล่อยไปก่อน ให้เขาได้ทำความรู้จักตัวเองก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะมาบอกเอง บางทีคุณไม่ต้องถามเขาหรอกนะ เมื่อเขามั่นใจแล้วเนี่ย เขาจะบอกคุณทุกอย่างเลยนะคะ โอเค อันนี้คือความรักของชาวธาตุดินนะคะ ปักแรกเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ คลิกที่ลิงก์หน้า TikTok ของแม่หมอได้เลยนะจ๊ะ